สวัสดีนะคะก็เข้ามาเจอกันกับกิฟในช่อง giftspassorn อีกแล้วนะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นตามหัวข้อคลิปไปเลยนะคะในวันนี้นะคะกิฟก็จะมารีวิวคุชชั่นของยี่ห้อหนึ่งนะซึ่งจริงๆยี่ห้อเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะแล้วเขาก็คือแบบขึ้นชื่อเรื่องงานผิวมากๆเลยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดังในไทยมากๆเหมือนกันนะคะแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากของ jung saem mool นะคะแล้วคุชชั่นที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็จะเป็น jung saem mool Skin Noodle Cover Layer Cushion นะคะ SPF 50 PA 3บวกนะคะนี่นะคะก็คือจะเป็นแบบว่า packaging รูปร่างข้างในของเขานะซึ่งถ้าตอนที่เราซื้อมาในกล่องเขาจะมีแบบว่าเป็น DIY สติกเกอร์อย่างเงี้ยให้เรามาติดกับตัวคุชชั่นยังไงก็ได้นะคะ jung saem mool เนี่ยถ้าสมมติเราซื้อคุชชั่นนะคะเขาก็จะมีแบบเป็นตลับคุชชั่นมาให้1อันแล้วก็จะมีตัว refill มาให้ด้วยนะคะอันนี้นะคะที่เขาเขียนไว้ในเน็ตนะก็คือแบบว่าตัวคุชชั่นตัวนี้นะคะเป็นเนื้อ soft matte นะคะบางเบาแต่ว่าให้การคุมมันด้วยแล้วคือคุมมันเนี่ยแบบยาวนานได้24ชั่วโมงเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่ายิ่งถ้าเรา tap รุ่นนี้ไปก็คือจะได้งานผิวที่ค่อนข้างสวยมากๆนะกิฟรู้สึกว่ากิฟอยากจะมาลองใช้รุ่นนี้มากๆเราจะไปเริ่มลองคุชชั่นตัวใหม่ของเขากันเลยนะคะกิฟตอนนี้นะก็คือจะมีรอยสิวบ้างโดยเฉพาะที่คางนะคะแล้วก็จะมีน้องสิวเกิดใหม่ตรงนี้นะคะทุกคนส่วนหน้าแก้มตอนนี้ก็อาจจะพอมีสิวแบบเริ่มขึ้นมาบ้าง ช่วงหน้าแก้มตรงนี้เราจะมาเริ่มลองกันเลยนะคะรุ่นนี้ของเขานะคะก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด4เฉดสีนะคะสีที่กิฟซื้อมาใช้นะคะเป็น Enlight ก็จะเป็นรูปร่าง packaging นะคะทุกคนรุ่นนี้ของเขาจะมีความแบบ matte matte นะแล้วก็สีจะเป็นสีออกแบบครีมครีมนะคะด้านหลังก็คือจะบอกชื่อรุ่นแล้วก็เฉดสีที่เราซื้อมาแล้วก็อยู่ได้นานกี่ปีหลังจากที่เราเปิดใช้ครั้งแรกนะคะรุ่นนี้นี่คืออยู่ได้นาน1ปีหลังจากเปิดใช้นะภาพมันจะมีความแบบหนานิดนึงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะของ jung saem mool เนี่ยถ้าเวลาเปิดเข้ามาเนี่ยถ้าอย่างเวลาที่เราใช้คุชชั่นอ่ะเขาจะเน้นให้แบบว่าเรา tap ตัวเนื้อคุชชั่นตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็มาแบบ tap เหมือนแบบเหลือปริมาณที่พอดีก่อนจะไป tap หน้าค่ะแต่เราจะมาเริ่มใช้คุชชั่นตัวนี้กันเลยนะคะ มา tap ตรงนี้ ปกปิดได้ค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคนคือจริงๆตรงนี้ของกิฟมีรอยสิวแบบเล็กๆอยู่อะมันเป็นแบบเม็ดเล็กๆที่เหมือนกำลังจะเกิดมามันก็ปิดได้โอเคนะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าตรงใต้คางมีรอยนิดนึงจะปิดได้ไหม นี่นะคะกิฟก็คือลงทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคือกิฟรู้สึกว่าคุชชั่นตัวนี้คือตัวพับอะมันดึงเนื้อคุชชั่นออกมาได้เยอะมากฉะนั้นแล้วไม่ต้อง tap เยอะนะคะแล้วก็เอามาตรงแบบ mid and touch ของเขาก่อนแล้วก็ค่อยมาแบบทาที่หน้าเรานะคะที่รู้สึกเลยนะคะตัวนี้ของเขารู้สึกค่อนข้างบางเบาแต่ปกปิดอะสูงมากคิดว่ามีรอยตรงแบบพวกรอยสิวตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่จะมี พวกใต้ตาคล้ำอย่างเงี้ย คือณตอนเนี้ยคือเขาก็ปิดทั้งสองข้างได้ดีมากๆ รอยที่กิฟรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้เข้มหรือมันคล้ำมากๆ คือสามารถปิดได้เลยแทบจะไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะทุกคน แต่ว่าต้องเป็นรอยที่แบบเล็กๆ แล้วก็คือไม่ได้คล้ำมาก ตรงหน้าแก้มกิฟมีรูขุมขนนะคะ ทุกคน กิฟก็รู้สึกว่ามันเบลอได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ก็คือยังไม่ได้ถึงกับแบบว้าวมากขนาดนั้น ส่วนตัวถ้าเราตอนเนี้ยมองรู้สึกว่าถ้าตอนแรกเราจะลงก็คือใช้แบบ primer ลงแล้วก็มาใช้คุชชั่นตัวเนี้ยก็น่าจะได้ความแบบว่าแบบเบลอรูขุมขนได้แบบเนียนและกริบมากขึ้นนะคะ
อันนี้นะคะกิฟมาใช้เป็นกล้องหน้าของมือถือถ่ายนะคะทุกคนคือจะบอกว่าได้มีความแบบเห็นงานผิวด้วยที่แบบกล้องถ่ายรูปถ่ายแล้วแบบมันไม่เห็นนะคะทุกคนเนี่ยโอ้โหแล้วก็คือความปกปิดนี่ก็คือเวอร์วังอลังการมากดูทุกคนเนี่ยเห็นปะคือตอนแรกใต้ตากิฟแบบค่อนข้างคล้ำนะนี่คือมันปกปิดได้แบบ โอเคเลยอะใต้คาง คือใต้คางรอยสิวของกิฟค่อนข้างคล้ำมากทุกคนแล้วคือแบบมันปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลยแบบว้าวมากถ้าตอนนี้ที่ให้มองนะคะถ้าสมมติว่าใครที่แบบผิวหน้าค่อนข้างดีในระดับหนึ่งแล้วอะคือแบบรอยสิวแบบไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยคือลงแค่คุชชั่นจบได้เลยไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มไปเลยมันจะได้เหมือนความเป็นแบบว่างานผิวๆด้วยแล้วก็มีความปกปิดที่ค่อนข้างสูงมากๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าความคิดเห็นคร่าวๆนะตอนนี้นะคะสำหรับตัวคุชชั่นตัวนี้ของ jung saem mool เขานะคะแล้วเดี๋ยวกิฟขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
นี่นะคะกิฟก็ไปแต่งหน้าทำผมส่วนที่เหลือมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะอีกประมาณ15นาทีจะบ่าย3โมงนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าใช้คุชชั่นตัวนี้ทั้งวันนะคะผลลัพธ์ที่ได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงมันจะแบบคุมมันขนาดนั้นไหมแล้วแบบติดทนหรืออยู่ได้นานทั้งวันขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 15 นาทีนะคะถ้านับตั้งแต่ตอนที่กิฟใช้คุชชั่นอันนี้แต่งหน้ามานะคะก็ผ่านมาประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะคะบอกก่อนว่าวันนี้กิฟไม่ออกไปข้างนอกมาด้วยนะคะแล้วก็เหมือนแบบวันนี้ฝนตกมันหน้ามันก็มีการแบบโดนฝนนิดนึงนะภาพหน้ากิฟนะคะก็คือหน้ามีความมันมากๆไม่รู้ว่าจะเห็นชัดในกล้องไหมนะแล้วก็ตรงบริเวณปีกจมูกหรืออะไรเงี้ยตรงบริเวณที่แมสมันโดนอะไรเงี้ยคือมันก็จะแบบมีความหลุดๆไปนะคะตรงไหนที่มันมีความเป็นแบบว่าหน้าแห้งๆตรงนั้นมันก็จะมีความเป็นคราบนะคะนี่ก็คือเป็นกระดาษซับหน้าที่ซับออกมาได้นะคะประมาณนี้
นี่เป็นหลังจากที่ซับหน้ามันไปนะคะสภาพหน้าก็จะเป็นประมาณนี้
สำหรับกิฟนะคะคุชชั่นตัวนี้นะคือมันมีความแบบว่าเป็นคุชชั่น soft matte จริงๆก็คือเหมาะกับคนหน้ามันนะคะแล้วก็ตอนที่ลงไปครั้งแรกคือปกปิดแบบดี มากคือรู้สึกแบบช็อกเรื่องการปกปิดมากเพราะรู้สึกว่าไม่ได้คิดว่ามันจะปกปิดได้มากขนาดนี้นะคะ ถ้าบริเวณไหนที่มันมีความเหมือนแบบเป็นรอยที่ไม่ได้เข้มมากๆจางๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะกิฟรู้สึกว่ามันสามารถปกปิดได้เลยแล้วเราแบบไม่จำเป็นต้องลงคอนซีลเลอร์ทับเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไหนที่มันเป็นรอยที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วมันมีความเข้มอย่างเงี้ยคือมันก็อาจจะแบบไม่ได้ปิดได้กริบมากขนาดนั้นแต่คือถามว่าถ้ามันเป็นคุชชั่นแล้วแบบปกปิดได้ขนาดเนี้ยสำหรับกิฟก็คือกิฟ happy กับผลลัพธ์มากๆนะแล้วก็เขาบอกว่าคุมมันได้ยาวนาน 24 ชั่วโมงอะวันนี้กิฟอะคือมีออกไปข้างนอกแล้วหน้ามันก็แบบโดนฝนอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้ primer ลงแล้วก็ไม่ได้มีแบบเซตด้วยแป้งเนาะคือความมันมันก็ออกมาค่อนข้างแบบเยอะอย่างที่ทุกคนได้เห็นไป ถ้าถามว่าน่าจะอยู่ได้ยาวนาน 24 ชั่วโมงในประเทศบ้านเราไหมประเทศแบบอากาศประเทศไทยอย่างเงี้ยส่วนตัวคิดว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงแต่ถามว่าระยะการที่แบบความมันมันจะออกมากิฟรู้สึกว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานกว่านะคะ สมมติว่าปกติอาจจะสัก 3-4 ชั่วโมง อันนี้ก็น่าจะประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงที่แบบความมันมันจะเริ่มออกมาอะไรเงี้ยส่วนตัวรู้สึกว่าระหว่างมันต้องมีการแบบว่าได้แบบซับหน้าเพิ่มแล้วก็แบบมีลงเพิ่มแน่นอนนะคะ ถ้าไม่ลงเพิ่มเลยรู้สึกว่ามันอาจจะอยู่แบบไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะแล้วก็อันเนี้ยที่ไม่ได้เห็นในกล้องตัวนี้แต่ว่าตอนที่กิฟลองใช้เป็นกล้องหน้ามือถือถ่ายอะค่ะกิฟเห็นความมันเป็นงานผิวที่แบบงานผิวที่ชัดแบบค่อนข้างชัดในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าไม่ได้แบบผิวจ๋าขนาดแบบว่า glow skin หรือแบบ dewy skin ขนาดนั้นนะคะ มันมีความแบบเป็นผิวเล็กๆที่รู้สึกว่า เออว่ะแบบไม่ได้คิดว่าคุชชั่นตัวนี้จะทำได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็คุชชั่นตัวนี้นะคะ ถ้าตรงไหนที่มันมีความหน้าแห้งอะก็คือใช้แล้วมันจะมีความเป็นคราบนะตรงนั้น อย่างของกิฟก็จะเป็นตรงแบบตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยใช่อันตรงนี้เลย แล้วก็สีของคุชชั่นตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าใช้ไปแล้วสีมันไม่ drop นะคะทุกคน อันนี้คือที่กิฟใช้เอง ถ้าใครที่ซื้อมาแล้วว่าแบบมันเฉดมันสว่างกว่าแบบว่าคอของเราไปแนะนำก็คือให้ลงคอเพิ่มด้วย จริงๆ อันเนี้ยสีที่กิฟเลือกมามันเป็น N Light มันก็คือยังสว่างกว่าคอกิฟไปนิดนึงนะคะ กิฟก็ลงแบบว่าตรงคอเพิ่มด้วยนะคะ คุชชั่นตัวนี้นะคะ ก็มีความติดแมสนะเนี่ยเห็นประมาณนี้นะนี่ แต่คือช่วงแรกๆที่ใส่แล้วประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงอะความติดแมสของมันคือน้อยมากๆ น้อยแบบน้อยมากๆจริงน้อยจนแบบว่าตกใจว่าแบบเฮ้ยแบบติดแค่นี้เองเหรอแล้วคือที่มันจะติดเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นช่วงแบบจมูกที่เราเหมือนแบบกดๆกับตรงบริเวณคางอะไรประมาณนี้แล้วก็คุชชั่นตัวนี้นะคะ เบลอรูขุมขนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนคืออย่างที่บอกไปว่าแบบไม่ได้ลง primer จริงๆ แต่คือความเบลอของเขาก็คือแบบทำได้ไม่แย่มากๆจริงๆนะ อีกอันนึงนะคะ ถ้าตอนแรกที่เรา tap คุชชั่นตัวนี้มาไม่ต้อง tap เยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อคุชชั่นอะพอมัน tap มาแล้วมันได้เนื้อคุชชั่นค่อนข้างเยอะมากๆ คือคุชชั่นตัวนี้มันสามารถค่อยๆบิวเพิ่มได้ ฉะนั้นแล้วค่อยๆบิวไปจนกว่าเราจะพอใจนะคะ แล้วก็ข้อเสียสำหรับกิฟตัวนี้นะคะกิฟรู้สึกว่ามันมีเฉดสีให้เลือกน้อยเกินไปอะคืออาจจะเพราะว่ามันเป็นงานแบบ เครื่องสำอางเกาด้วยเฉดสีเขาจะมีไม่ค่อยเยอะ คือขนาดที่มันแบบขาวหรือแบบเข้มสุดมันก็ยังไม่ได้แบบว่าเข้มสุดมากขนาดนั้นนะมันแบบเฉดสีมันมีให้เลือกน้อยเกินไปจริงๆนะคะ ถ้าส่วนตัวนะคะ ถ้าถามกิฟว่าถ้าเป็นคนที่หน้ามันแล้วอยากจะมาลองใช้คุชชั่นตัวเนี้ยกิฟเชียร์ไหมส่วนตัวคือเชียร์มากเชียร์เลยเพราะแบบลองไปแบบเลือกสีให้มันเข้ากับผิวเราก่อนเราดูเนื้อว่าแบบชอบไหมนะคะ ถ้าใครที่ชอบความที่มันเป็นแบบ soft matte ด้วยแต่ก็คือได้ความผิวๆแบบงานผิวด้วยนะคะ ก็ ตัวนี้เลยก็หวังทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะคะหวังว่าจะพอเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังลังเลคุชชั่นตัวนี้อยู่นะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ ได้มาเจอกันในวิดีโอต่อๆไปนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ